รสอัญชัน อร่อยกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ สีก็สวยด้วย
ขอบคุณค่ะ
พวกนมรสชาติต่างๆนี่คุณวิเป็นคนคิดสูตรเองทั้งหมดเลยนะคะคุณสาลินี
ตายจริงเก่งจังเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่คุณเกศสุดาค่ะเขาเป็นแม่ยกตัวจริงของนมฟาร์มหมื่นไร่เลยนะคะโดยเฉพาะกับคุณวิทย์เนี่ยพูดชมพูดเชียร์อยู่ตลอดเลยค่ะ
แหมถ้าเกิดว่าไม่ชมคนกันเองจะให้เกดเชียร์ใครล่ะคะ
หืม คนกันเอง นี่ตกลงคุณวิทย์เป็นแฟนคุณเกศเหรอคะ ดิฉันตกข่าวอะไรไปหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ๊ย
อ๋อ
ตายแล้วทำไมคุณสาลินีถึงคิดอย่างนั้นได้ล่ะคะ
คือผมว่าคุณเกดเขาหมายความว่าโรงแรมฮิลไซด์ของคุณเกดเนี่ยกับฟาร์มหมื่นไร่ของคุณมินเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนบ้านที่สนิทแนบแน่นกันมากกว่านะ
อืม อย่างนั้นเหรอคะ
ฮะ
แหม คุณเกดอะพูดสักไขว้เขวเลยค่ะ ความจริงแล้วตอนแรกดิฉันก็คิดว่า คุณวิทย์ต้องเป็นแฟนกับคุณมินแน่ๆเลย
อืม
อย่าถือสากันเลยนะคะ
อ๋อไม่ถือสานะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเราไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ คือว่าที่จริงแล้วคุณวิทย์เขามาทำสารคดีที่ฟาร์มนะคะแต่จับพลัดจับผลูเลยมาช่วยงานนู่นนี่ของฟาร์มด้วยค่ะ
อืมกระโจนมาช่วยทั้งตัวแบบเนี้ยแสดงว่า ต้องมีอะไรพิเศษแล้วมั้งคะ
อุ้ย
เออ แล้วตกลงว่าคุณสาลินีจะตกลงปรงใจกับอะไรอะคะ
อ๋อ เรื่องนมใช่ไหมคะ ตกลงเป็นนั้นว่าโรงเรียนดิฉันน่ะยินดีอุดหนุนค่ะแต่เรื่องจำนวนเนี่ยดิฉันขอเช็คก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมหอมนะคะ
มีตั้งหลายรสนะคะ